เป็นความตั้งใจอยู่แล้วค่ะ ที่อยากจะซื้อของขวัญเนาะให้กับชื่อว่าอะไรเดีย
คนพิเศษ
ให้กับคนพิเศษ
วิเซียนอะ
อย่าพูด อย่าพูด ให้ของขวัญคนอื่นแล้วเราก็ต้องให้ของขวัญตัวเอง Valentine เราก็ต้องรักตัวเองด้วย แอบหน้าสวยไม่ได้เลยอ่ะกับเสียงเนี้ย โอ้ยเบื่อมากเลยอ่ะกุมภาแล้วอ่ะก็เป็นเดือนของวาเลนไทน์ใช่ไหมมันก็ คนมีคู่มีความรักก็ต้องหาซื้อของขวัญเนี่ยโอ๊ยนึกไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไร <laughs> ล้อเล่นจริงๆแล้วก็คือเป็นความตั้งใจอยู่แล้วค่ะที่อยากจะซื้อของขวัญเนาะให้กับต้องเรียกว่าอะไรอ่ะต้องเรียกชื่อว่าอะไรเดีย
คนพิเศษ
ให้กับคนพิเศษถูกคนพิเศษแต่ว่าเราก็คิดไว้แล้วเนาะเพราะแต่ละปีว่าเราอยากจะให้อะไรใครบ้างเพื่อที่จะทำให้เขาแบบรู้สึกเป็นคนพิเศษของเราจริงๆไม่ใช่แค่คำพูดเนาะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านชื่อ Format BKK นะคะร้านนี้เขาก็จะขายแผ่นเสียงเครื่องเล่นแผ่นเสียงต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีบาร์ด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะได้รุ่นไหนอะไรยังไงแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังข้างในร้านว่าทำไมต้องเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงไปดูกันค่ะ ร้านเนี้ยเข้าๆออกๆหลายทีแล้วแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเอารุ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ดีที่ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าเขาก็แบบมีรุ่นใหม่ๆออกมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยรุ่นที่ตั้งใจเล็งเอาไว้อะก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งสวยมากที่เล็งไว้คือรุ่นนี้เลยค่ะทาดา อันนี้เป็นรุ่นใหม่ชื่อ Matis ค่ะเขาจะไม่ได้แบบมีลำโพงบลูทูธในตัวแต่ว่าเราก็สามารถซื้อแยกไปได้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสีดำมันก็น่าจะไปวางที่ไหนมันก็ blend อะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบดูไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่ไปอะไรเงี้ยน่ารักดี
เหตุผลค่ะที่คุณจะเลือกซื้อแผ่นเสียงให้คนพิเศษของคุณก็คือ
เหตุผลก็คือภาพแรกเลยที่เราเจอเขาอะเขาอยู่กับเครื่องเล่นแผ่นเสียงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยถามเขาถามที่ร้านนั้นอะที่เราเจอว่าแบบมันเป็นของแบรนด์ไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเป็นของแบรนด์นี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่รุ่นนี้เนาะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเราก็เลยคิดว่าอย่างน้อยก็ซื้อไว้เหมือนเป็น memory ว่าเอ้ยเราเคยเจอเขากับเครื่องเล่นแผ่นเสียงอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเรานึกถึงตอนเด็กๆที่แบบสมมติเราชอบใครอย่างเงี้ยเราก็จะ write ซีดีให้อะไรอย่างเงี้ยการที่แบบเรามีแผ่นเสียงอะเราก็อาจจะใส่ meaning อะไรเข้าไปในแผ่นเสียงก็ได้ว่าแบบเราอยากจะให้เพลงนั้นเพลงนี้กับเขาอะไรมันก็ยังเป็นความรู้สึกดีๆเป็นสิ่งดีๆที่เราก็ยังให้ได้ทุกปีอะไรปีอื่นๆจะได้เอาไปแต่แผ่นเสียง อันนี้คุณเบนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยู่ที่ format BKK เลยเนาะอ่ะรุ่นนี้มันมีความพิเศษยังไงนะคะที่แนะนำ
ตัวนี้เขาก็จะสามารถบลูทูธกับลำโพง speaker ทั่วไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัว head shelf ก็สามารถถอดออกมาได้
อันนี้เรียกว่า head shelf
ใช่ดีกว่า
มันอยู่ที่เข็มมันเหรอคะคือถ้ายิ่งเล็กจะยิ่งแพงหรือว่ายังไงคะ
ใช่ เหมือนน้ำหนักเบาค่ะ เสียงก็จะออกมาดีการถนอมแผ่นเวลาเซาะไปตามร่องก็จะถนอมมากกว่าด้วย
อ๋อ โอเคโอเค คือ Cat House เนี่ยเป็นแบรนด์ของประเทศอะไรคะ
เป็น ไทย
อ๋อเป็นแบรนด์ไทย โอเค เฮ้ย คนไทยเราเก่งนะเนี่ยอ๋อ Mouse
ก็คือเหมือนแบรนด์เราอะค่ะทำเป็นแบบชื่อเหมือนสมาชิกในครอบครัว
อือหือ
ตัวนี้ก็คือชื่อมาทิสก็เป็นชื่อคน ชื่อมาก็คนค่ะ
อืม อ๋อโอเค
นี่ก็ดีนค่ะ เป็นพี่ชายคนโตของบ้านมีสองสีเข้ากับเขาได้
เอ้ย ดินก็หล่อนะ
ต่อมาเป็นคุณลุงเฮนรี่
คุณลุงเฮนรี่ อันนี้ก็จะได้ feel แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเนาะ
คลาสสิกหน่อยค่ะ เรามีแบรนด์ collab เยอะเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นพวกพี่นาโพลีแคท
ก็คือมีเครื่องเดียว
สีชมพูจริงๆ ตอนนั้นเราผลิตมาแค่ประมาณ100หรือ300
อ๋อ เหมือนใครเป็นแฟนคลับพี่เขาก็มาซื้อได้
ใช่ ทุกเครื่อง
แล้วจะมี
โอเค
collab กับคุณแต้วไหมคะ
ไม่น่าค่ะ ลำโพงเขาก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย
เป็น speed ค่ะ แผ่นมันจะมีทั้งหมด 3 ไซส์ค่ะ 7 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้ว เราก็จะใช้ speed ที่ต่างกัน มันจะเร็ว มันก็จะไม่ตรง
เหมือนหนังผีอะเวลาแบบหลอนๆนะนึกออกปะเรารู้สึกว่าการเล่นแผ่นเสียงอะมันเหมือนมันการให้คุณค่ากับเพลงมากขึ้นอะเพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนแบบแพลตฟอร์มที่เราเปลี่ยนเพลงเมื่อไหร่ก็ได้อะมันเหมือนแบบเราตั้งใจจริงๆว่าเราจะฟังเพลงนี้แล้วก็แบบ ฟังซึมซับมันทุกอณูอย่างเงี้ยเออมันก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะ ประมาณนี้จ้ะไปจ้ะไปดูแผ่นเสียงกันจ้ะไป
อันนี้ที่ F แน่ๆเลยคืออะไรคะที่ F แน่ๆเลย
เนี่ย น้องมาติสคนนี้ค่ะเขาจะต้องได้กลับบ้านไปกับเรากับคุณลำโพงล่าสุดคุณไมล์ส
อืม อ๋อ
อันนี้ก็เล็งไว้เหมือนกันอ๋อนี่ limited เพราะอะไรเพราะชอบสีม่วง
เออ เพลงเขาเป็นยังไงไม่รู้
รู้ค่ะมันก็เป็นเพลงแบบ
พี่ชอบสีม่วง
ความหมายดีความหมายดี เฮ้ยมีแผ่นใส่ด้วยน่ารักอันนี้เอาไปลองตรงคุณได้เลยค่ะไปค่ะไปลองค่ะ
ได้ได้
เฮ้ยเนี่ยเพลงนี้ก็เพราะ Let's just say the world end a week from now what would you do อุ้ยก็ดีนะเหมือนแบบโลกจะดับแล้วในอาทิตย์นี้เราก็จะได้ชิลๆหน่อยมันเป็น limited ด้วยอ่ะโอเคชอบสีม่วงได้แล้วเพลงอันที่เราเปิดอันแรกมันคือของใครเหรอคะอันนี้เหรอคะ
วิเซียนอะ
อย่าพูด อย่าพูดไม่ต้องพูดแล้วเวลาออกทำไงคะมันอย่างนี้ได้เลยปะ
คิดได้เลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
เราทำ
ไป เวลาฟังเราต้องเต้นอย่างนี้ป่ะ แต่เวลาเราเลือกแผ่นเสียงอะมันจำเป็นเหมือนกันนะที่จะต้องเป็นแนวที่เราชอบจริงๆอะเหมือนเราต้องเป็นแฟนคลับเขาจริงๆมันไม่ใช่แบบเปลี่ยนได้เลยอะ
เราเอาอะไรกลับบ้านบ้างคะ
สรุปวันนี้แล้วก็อันนี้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 เราเล่นเราเอาอันนี้ค่ะก็คือมาติสกับมาลส์ที่เป็นลำโพงแล้วก็เราเอาม่วงหรือเอาอันนี้ดีอะ
อันนี้ก็คลาสสิก
สองเลยแม่
ฮะส่องไปเลยเหรอ
มันคนละมูดกัน
คนละมูดอ่ะ
เอาไปเลย
ได้ค่ะคุณเบนค่ะตามนั้นค่ะอันนี้แล้วก็
คิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงคะที่ได้ของขวัญชิ้น
เขาก็น่าจะชอบนะมันก็มี meaning ของมันอยู่
ให้ของขวัญคนอื่นแล้วเดี๋ยวให้ไปให้ของขวัญตัวเองก่อนเนาะ
ใช่ให้ของขวัญคนอื่นแล้วเราก็ต้องให้ของขวัญตัวเองเพราะว่า Valentine เราก็ต้องรักตัวเองด้วยก่อนเลยก่อนที่จะไปรักใครเดี๋ยวไปดูว่าของขวัญของตัวเองเป็นอะไรค่ะ และของขวัญที่จะให้ตัวเองนะคะก็คือการดูแลตัวเอง <laughs> อยู่นี่
อุ้ยทำไม คุณแต้วไม่ขยับเลยคะ
ก็เนี่ยค่ะแต้วก็มาที่ราชเทวีคลินิกนะคะสาขาเพลินจิตเพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะมาดูแลตัวเองในเรื่องของผิวหน้าปกติก็จะมาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าได้ข่าวว่าตอนนี้เขามีทรีทเมนต์ที่แบบเป็นการรวมกันของศาสตร์หลายๆอย่างมารวมกันไว้ในแบบเมนูเดียวนะซึ่งมันปังมากทุกคนยังไม่เคยลองเลยเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอดีกว่าว่าคุณหมอเขาจะแนะนำอะไรยังไงบ้างไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแต้วสบาย
ได้ข่าวว่ามีเมนูใหม่ของราชเทวีซึ่งก็เป็นการแบบอัปเกรดมากกว่าทรีทเมนต์เดิมๆที่มีใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้
ค่ะ อา อ๋อช่วงเนี้ยค่ะเป็นช่วงวาเลนไทน์เราก็จะมีเมนูอะค่ะที่เรียกว่า Real Beauty ค่ะอันเนี้ยก็จะประกอบไปด้วย4อย่างนะคะมีอันแรกเลยเนี่ยจะเป็น Nano Skin Booster ค่ะอันเนี้ยก็จะช่วยปรับสภาพผิวค่ะนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี Apple Stem Cell ค่ะจะเป็นทรีตเมนต์ค่ะก็จะฟื้นฟูเซลล์ผิวนะคะแล้วก็จะมี
โอเค
Ulthera ค่ะอันเนี้ยสาวๆก็จะชอบมากนอกจาก Ulthera แล้วก็จะมี Hybrid Rejuvenation ค่ะอันนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเลเซอร์นะคะต่างๆทีเนี้ยอันเนี้ยแต่ละท่านเนี่ยก็จะใช้เครื่องมือที่ไม่เหมือนกันค่ะอาจจะตรวจตามสภาพผิวของแต่ละท่านจะตอบโจทย์
เป็นแบบ หลายมิติมากๆเลยต้องลองค่ะต้องลองอะไรเจ็บสุดคะคุณหมอ
เจ็บที่สุดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น Ulthera ค่ะ
แต่ว่าแปะยาชาก่อนได้โอเค
ใช่แล้วก็อาจจะมี Nano Skin Booster ที่จะต้องเจ็บนิดนึงโดนฉีดเข้าไปค่ะ
เจ็บไม่กลัวค่ะเพราะว่าความสวยก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บนิดหน่อย
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะเราไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าเนาะ เลเซอร์ที่เราจะทำอันนี้ชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ค่ะ วันนี้เนี่ยเลือกเป็นตัว Nd:YAG Laser นะคะ แล้วก็เป็น Q-Switch Laser ให้คุณแต้วค่ะตัวแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
Nd:YAG Laser เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินค่ะจะทำให้หน้าเนี่ยเรียบเนียนขึ้นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็รูขุมขนค่อยๆกระชับขึ้นค่ะ
โอ้ยดีเลยค่ะรูขุมขนนี่เป็นอะไรที่แบบจำเป็นที่จะต้อง fix มาก
ตัวเลเซอร์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนใต้ผิวหนังค่ะ ก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินขึ้นมาค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Q-Switch Laser ค่ะ ก็จะเก่งในเรื่องของเม็ดสีค่ะ จะทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสขึ้น ช่วยเรื่องกระเรื่องฝ้าค่ะ
ๆได้ค่ะ
หลังยิงก็จะออกอมชมพูชมพูนิดนึงค่ะ
โอเคชิลมากค่ะ
มีตรงไหนที่แสบเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ต่อไปนะคะจะทำ Apple Stem Cell Treatment กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเครื่อง Cryo ค่ะ ก็จะเป็นความเย็นกระตุ้นเซลล์ผิวนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีมาสก์หน้าที่สกัดมาจาก Apple นะคะ ก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็ความแข็งแรงให้เซลล์ผิวค่ะ
ไปค่ะจัดไปค่ะ
ทำไมเราเชิดหน้าอย่างไรคะ
เตรียมรับการดูแล
รับรับ
อุ๊ย
นะครับ
เพลินนะคะ
ต่อไปเราก็จะ Mask Apple Stem Cell ค่ะ ก็จะทำให้ตัวสารเนี่ยเข้าไปได้มากขึ้นนะคะ ทำให้ผิวอ่อนเยาว์มากขึ้นค่ะ
เย็นไหมคะพี่แต้ว
เย็นแต่ไม่เท่าไคโออันแรกค่ะมันหอมหอมแอปเปิลนะ
อันนี้ประมาณกี่นาทีครับเวลามา อ๋อ อันนี้คุณหมอ
อ่ะหลับ
กลับเลยค่ะ
หลับได้เลยหลับได้เลย
คุณหมอบอกทิ้งไว้เลยอ่ะกลับทุกคน
แล้ววันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ
เป็นป้อนหน่อย
ผู้จัดการอันดับหนึ่ง
เออ มาไปดูดไปเออ สดชื่นทั้งหน้าสดชื่นทั้งคอ
เป็นไง
สดชื่น แอบหน้าสวยไม่ได้เลยอ่ะกับเสียงเนี้ยสวยไหม
แต่เลย
สวยมาก
สวยเลยเหรอ
ใช่มันดูแบบว่าผิวแบบ fresh อะ
อะไรก็สวย
เออ
แหม
ไม่ได้พูดเองด้วยนะ เอาดี
ค่ะ ตอนนี้เราจะทำ Ulthera กันต่อนะคะ
ๆได้เลยค่ะ อ่าโอเค
อันเนี้ยก็จะช่วยยกกระชับใบหน้า ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยกรอบหน้าชัดขึ้น
ค่ะ
หัวคิ้วยกขึ้น ตายกขึ้น ค่ะ อันนี้ก็อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ คุณแต้ว เดี๋ยวเราจะฉีด Nano Skin Booster กันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น Growth Factor ช่วยบำรุงเซลล์ผิวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตมาร์กจุดนะคะ
ได้ค่ะ
จริงๆปกติคนอื่นต้องฉีด6จุดแต่ว่าพี่ได้ฉีด 2พอ
16 16
16 เหรอ
16 จุดค่ะ
ไม่ใช่หกด้วย16
แต่เราฉีด2 พอเพราะ
หน้าหู
ใช่
เรา
ฝั่งนี้
สวย
เราสวยแล้วเราสวยมาก
เสร็จ
ถ้า
แล้ว
แล้ว
ฉีดเยอะมันจะช็อก
เดี๋ยวมันจะ
ไม่ได้หมายถึงพี่เต้าช็อกนะหมอ
คนเห็น
มันเห็นแล้วมันสวยเกิน
ไม่มีเลือดเลยค่ะ โอเครอด <laughs> แต่ว่าคุณแต้วอดทนมาก
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ตั้งแต่ Ulthera ไม่เจ็บนี่ก็สุดยอดแล้วนะคะ ยังไม่เคยเจอใครที่
เจ็บค่ะแต่มันโอเคมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวยงงเลยปะ แย่มาก แย่มากอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูแลผิวหน้าทุกองศาเลยนะคะ ตั้งแต่ฉีด Nano Aura Skin Booster นะ แล้วก็มีทำตัว Stem Cell จาก Apple ด้วยนะคะ แล้วก็มี Ulthera ค่ะ แล้วก็มีทำตัว Hybrid Rejuvenation Laser ด้วย ก็คือครบเลย จะบอกว่าอยากให้ทุกคนได้มาลองมาก เพราะว่าแบบ คือไม่ได้พูดเองนะ เพราะเราไม่ได้ถือกระจกไว้ตลอด แต่ว่าคนรอบข้างที่แบบดูแล้วก็เป็นกำลังใจ นึกว่าจะเจ็บอะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบเฮ้ยหน้าดีขึ้นมาก หน้ายกขึ้นมาแล้วด้วย feeling ของแต้วเองตอนนี้แต้วรู้สึกว่าหน้าแต้วก็แบบ fresh สุดๆเลย ก็ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ในช่วงวาเลนไทน์นี้ก็มามอบของขวัญให้ตัวเองเนอะแล้วก็เราก็เหมือนเป็นของขวัญในคนรอบข้าง ถ้าเราสวยทุกคนก็จะแบบอ่ะเป็นความสดชื่นให้กับคนในบ้านหรือว่าคนที่คุณรักได้ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยราชเทวีคลินิกเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับทุกทรีทเมนต์เลยนะคะ โดยเฉพาะ Apple Stem Cell เนี่ยซื้อ 2 แถม 1 ค่ะ แล้วก็ลดสูงสุดเลยนะคะ 20%ค่ะสำหรับ Ulthera HIFU นะคะ แล้วก็ Nano Aura Skin Booster ด้วย อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆ รับรองว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ติดใจ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็สามารถมาทำ Skin Test ได้ฟรีนะ อันนี้ก็แนะนำเลยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตัวเราเนี่ยมีผิวแบบไหนนะคะ ยังไงก็ขอฝากราชเทวีคลินิกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ Real Beauty Real Me ค่ะสำหรับวันนี้เต้าก็ทำภารกิจวาเลนไทน์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันติดตามได้ใน IG นะว่าเขาจะชอบหรือเปล่าสำหรับของขวัญที่เรามอบให้ ไปติดตามกันค่ะ bye เจอกันมารีเทปหน้าค่ะ bye